สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 5 นาทีพลังใจกับคุณชัยนะครับ เช้านี้เรามาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยแรงบันดาลใจดีๆ ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้าน ขับรถไปทำงาน หรือเพิ่งตื่นนอนลืมตาขึ้นมา ขอให้เสียงนี้เป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆคุณนะครับ หัวข้อเช้านี้คือ เริ่มใหม่ได้เสมอ แม้คุณจะอายุ 40 แล้ว ผมอยากจะเล่าเรื่องของพี่มนัสให้ฟังครับ พี่มนัสเคยเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทแห่งหนึ่ง ทำงานมาตลอด 20 ปี ชีวิตดูมั่นคงดี แต่วันหนึ่งบริษัทปิดตัวลงกระทันหัน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ ไม่มีแผนสำรอง ตอนนั้นพี่มนัสอายุ 46 ปีแล้วครับ หลายคนบอกว่า แก่เกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่พี่มนัสกลับไปนั่งทบทวนว่า สิ่งที่ฉันเคยอยากทำมาตลอดคืออะไร คำตอบก็คือเปิดร้านกาแฟเล็กๆครับ พี่เขาเริ่มเรียนชงกาแฟออนไลน์ หัดตกแต่งร้านตามคลิปใน YouTube และในอีก 6 เดือนต่อมา ร้านกาแฟบ้านมนัสก็เปิดให้บริการที่หน้าบ้านของตนเอง วันนี้มีร้านกาแฟเล็กๆที่ลูกค้าแวะเวียนมา เพราะได้รับความสุขแถมมาในทุกถ้วยเลย พี่มนัสยังบอกอีกว่า ผมไม่เสียดายเลยที่ต้องเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ 46 แต่ผมจะเสียดายมากกว่านี้ ถ้าผมไม่กล้าทำอะไรเลยตั้งแต่แรก แล้วคุณล่ะครับ เคยมีบางสิ่งที่คุณอยากเริ่มใหม่ไหม บางอย่างที่คุณเคยฝัน แต่แค่เก็บไว้ในลิ้นชัก เพราะคิดว่ามันช้าไปเสียแล้ว ผมอยากบอกคุณว่า ชีวิตไม่เคยปิดโอกาสสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ คุณอาจใช้เวลานานหน่อย คุณอาจต้องเหนื่อยมากกว่าตอนยังหนุ่ม แต่คุณมีสิ่งที่คนวัยหนุ่มไม่มี นั่นคือประสบการณ์ ความเข้าใจ และใจที่นิ่งพอที่จะไปต่อ เช้านี้ ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าฉันมีโอกาสเริ่มใหม่อีกครั้ง ฉันจะกล้าทำไหม คุณอาจไม่รู้ว่า สิ่งที่คุณกล้าทำวันนี้ อาจกลายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ได้ ก่อนจากกันเช้าวันนี้ ผมขอฝากไว้ว่า การเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าสาย หากหัวใจคุณยังมีแสงไฟอยู่ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ กับ 5 นาทีพลังใจ กับผมคุณชัย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ สวัสดีครับ